สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสุขุมทุกคนครับผมก็พบพอกับผมเวลาครับชุมแพ Channel พี่น้องวันนี้ก็อยู่ครับนอตหาสองกับไส้ข้าดงครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับ <laughs> วันนี้พากันมาหว่านแหพี่น้อง กับบรรยากาศยามแลงครับวันนี้ มาหาอยู่หากินนึกเขาละครับ วันนี้ก็มามองมองเก่าแต่ว่าคนละเวลาวันนี้ หาพี่น้องไหม หว่านแหกันมาที่นี่ มาจอบว่านครับวันนี้ จอบว่าน ครับว่าขึ้นฮือแหเต่านี่แหละครับ บรรยากาศ ขางคล้องคล้องขางขางทางเขาแหละครับผมวันนี้ป้าพุ่นพุ่นพุ่นขึ้นพุ่นใช่ใช่ใช่พุ่นไฟหางหลุยพุ่น พุ่น
ยังไงตัน
หาพี่น้องมาไปไปบังนะพี่น้องไปบังน้ำกันมาที่นี่โอ้ย ดินพันกันนะพี่น้องไปพี่น้องไป ว้า นี่หอดแนวแก่เว้ย แนวแก่ข้าวยังมาแรง เอ้ยสุดยอดพี่น้อง บรรยากาศยังมาแรงครับผม ก็ปลาขึ้นดีอยู่ดีเนาะ ปกติ เอ่อคว้างนี่มันกว้างเลยพี่น้องแต่ว่า น้ำมันแห้งครับมันเลยตอมมันอยู่มันเหยียด ต้องปลาหน่อยปลางี้เนาะ เพื่อฟุกเพื่อฟุก เอาเมืองดู ซ้ายขาลงทำการแสดง พี่น้อง มา สมกับซ้อนมาไอ้ตัวนี้ <laughs> พี่น้อง โอ้หวานงามนี่ ปลามันสีไปเสเนาะน้ำลงขนาดนี้เนาะน้ำแห้งไปนี่ไหม มาเขียนนี่หนีวัดเดี๋ยวนี้ มาพี่น้องมาดูน้ำกันครับผม ถ้าได้ บกวิ่งงี้ บ้า ปลากระเดือดหน่อยไหมขืนดีครับเนาะ น็อตมุ่งพุ่นไม่น็อตขืนนี้ไหมน็อต พูดไหม เอาไหมเอาไหม เออ ว่าน้ำงามนะเฮีย ไอพี่ไอ้น้องมันนะ มาพี่น้องมาเบิ่งน้ำกันมันที่นี่ ตามอยู่หน่อยวะ มีน้ำมันเพิ่นก็สิมาหว่านอยู่นี่เด้เนาะ สินั่งถานี่เด้เนาะ รถก็แล่นบุนบันบันอยู่ แจ้งมารถไหล ได้ยังอ่ะปลาเค็งน่ะ อันนี้หน่อย ตามมาตามมา น็อตหาสองนี่โซ่กำดากเลยมั้งเนาะมื้อนี้เนาะ ฮัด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  เออเฮ้ย <laughs> ว่าติดตามบ่ ผู้นี้บ่ตำบ่ตึกเลย มึงพี่น้อง มังนี่ได้แต่ปลากระเดิดครับผม โอ้ยจิตปลาหน่อย
ปลานิ่หน่อย
ปลางีเพิ่นเอาไปเบิดหรือบ่เหรอ มีแต่กระเดือดด่วนๆนะครับ เอากระเดือดก็เอาเนาะพี่น้องเนาะ เอาไปมกจังหวัดกันนะ ไปเนี่ยเนาะปลาคุณ ไปเบิ่งจังหวัดกันนะบัดที่นี่ ต้องไปข้างในเห็นไหม ตัวอย่าใช้ไฟนะ ป้าดมันเป็นเส้นไปพุ่นต้น <laughs> ได้มาเนาะมื้อนี้เนาะ ฮึบฮึบ ครับพี่น้อง <laughs> เวลาก็ล่วงเลยมากใกล้สิมืดแล้วตอนนี้ เพิ่งได้ปลางีอยู่ครับ ได้จะปลากระเดือดหน่อยโอ้ย แม่นบ่เนาะเนาะ <laughs> ไปลุ้นกันนะพี่น้องเด้อ แต่ต้มปลาควาพวกมูนี่ สิมืดแล้วละ ไปครับมาเบิ่งกันต่อพี่น้อง วันนี้มาเป็น แผนกเก็บปลาพี่น้อง บ่อยลงนะครับเจ้าครับวันนี้ อยู่ตั้งโคกอย่างเดียวครับเก็บปลาอย่างเดียวมันนี่ เฮ้ยจัง หาปลาหน่อยนะ
ปลาขึ้นมานี่แม่
ฮะ
โอ้ยมันจะดูหม้อหาปลา
นี่ดิ
เอ้ย
นี่ดิ
ตาดีแท้
แน่มากก็เห็นมัน ขึ้นคัก ว่านคักปลากระเดือดหน่อย ตามบ่ตามบ่ เฮ้ยบ้านนี้บ้านมาได้เห็น บ้านมันติดแม่ปลาไหม ฝุ่นมันเข้าไปข้างในมันใส่ อยู่มองขวานไหนว่าแน่นอนได้ใส่นั่น ใกล้มืดแล้วพี่น้อง <laughs> ผมมาวันนี้ว่าได้กินต้มปลานิ่นหรอก <laughs> อยากให้รู้ปลากระเดิดกินอยู่มื้อนี้ บ้านยังก็เงียบจีดีครับบ่ตำบ่เตียงเลยปลางีก็ได้ แม่กันเจ้าไปเบิดดูพี่น้อง เพราะว่าอยู่นี่โอ้คนเมาคักเลยครับ บ้านมั่งเด้ก็เงียบจีดีอยู่ ได้อยู่หรอกได้จะปลาหน่อย เอาลุ้นกันต่อพี่น้อง ปลามันฟุกครับผม มืดแล้วพี่น้อง เอาแบบมืดเลยบันที่นี่ ไม่ได้ปลางี้เอาปลาน้อยนะครับมื้อนี้ เบิ่งพี่น้อง
เต็มกระตา
เอ้ยครับ ทึ่งปลากระเดือดทึ่งปลานิ่นหน่อยพี่น้อง อ๋อ จัดไปมาแดงเข้า อ๋อ นี่นะจวดพร้อมครับผม จวดจวดจวด
บ้านมุมเก่านะแกมือเหมือนกันนะ ใช่ มุมบ้านบ่แก่ มันเป็นน้ำพุดน้ำเนี่ย
ก็ลองเมืองบรรยากาศเนี่ยมันขึ้นมันที่นี่
เนี่ยถูกวนใส่ธรรมดา
ลองดู เป็นไงพี่น้อง ครับพี่น้อง วันนี้ก็เฮลครับแต่จะปลาหน่อย แต่ก็เอาละก็ถือว่าโอเคอยู่ครับ ว่าจะเอาปลางี้มันทำอะไรมือนี่โอ้ยเกี่ยวเลย จะปลากระเดือดก็ปลาปลาเนาะปลาเนี่ยก็ปลากระเดือดก็ปลาปลานิ่นหน่อย
คนนี้น้อย
ไป มาล้างแต่ว่าไม่พี่น้องเนาะ มือนี้มันอะไรปลางี้ก็จะแค่จังนี้แหละครับ มันก็ว่าแล้ว ที่เอาหน่อยมือนี้ไป ฝากไหมพี่น้องเนาะ ฝากติดตามผลงานด้วยนะพี่น้องเนาะถือใจก็กดไลค์ กดแชร์ผมเนี่ย พบกันใหม่ในคลิปหน้าพี่น้องเนาะคุณผู้ชมสวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
ดีครับ
พบกันใหม่พี่น้องไป